สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเกม ซิตี้ ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาดูว่ามาอยู่ในส่วนสูงเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับมาอยู่ในอยู่ห้องมสองทับหนึ่งเนาะสำหรับมสองทับหนึ่งตอนนี้เขาไปเรียนที่ห้องอาหารอยู่นะครับ อ่าเราตามมาที่ห้องทำอาหารกันเลย ซึ่งคนนี้นั่นเอง คนผมสีแดงๆเขามีชื่อว่ามายูหูไนนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราพูดคุยให้เขารู้จักกันก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็จะพามายูอูไนออกไปจากห้องเรียนทำอาหารกันก่อนเนาะ ส่วนสูงของมายูอูไนสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับอ่านี่ก็จะเป็นส่วนสูงของมายูอูไนนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย